อันนี้โซแบบไม่ติด Armor Break อ่ะ แล้วเดี๋ยวรอไอ้นี่ Armor Break Armor Break เสร็จแล้วก็ ความแรงต่างกันแบบมากๆ โหต่างมาก มา test คำว่าระเบิดเกาะกับเจาะเกาะมันต่างกันสำหรับจริงๆแล้วคำว่า Armor Break เนี่ยมันคนละอันกันเดี๋ยวผมจะพามาดูปลาแบบ ยังไม่ติด Armor Break นะครับ อันนี้ 11M นะครับเดี๋ยวลองดู Armor Break นะครับ ถ้า Armor Break แล้วจะกลายเป็น 14M นะครับจาก 11M เพราะฉะนั้น แล้วพามาดูว่าเกาะจะแตกได้จากไหนก็1เลยจากแมลงวัน 2จากเซตใบจูนะครับนี่เมื่อเราปล่อย skill ครับมีโอกาสที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ Armor Break ให้กับเป้าหมายครับ เพราะฉะนั้นมีผลมากๆเลยนะครับ ล่ะ 560,000 Armor Break 640,000 เห็นไหม มีผลอย่างมาก